ให้เจ็ดโล
ถ้าเจ็ดแต่ว่าเขาว่ามัน เจ้าว่าเท่าไหร่
ให้เจ็ด
ปลาไทยเจ็ดโล เจ้าว่าเท่าไหร่เขาก็สิว่าน้ำ
เอาไก่เบิด
ช่วยเขาก่อน
เอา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 เชิญเชิญ
ตัวเราว่าเจ็ดแต่ว่าขอว่าได้ซื้อดอก
ที่หนึ่งขอปล่อยขึ้นนะครับ เจ้าบอตัวนี้
โอ้ยก็ล่าออกไปมันกินปลาน้อย ไปบ่ขามันเตรียมกับบุญแล้วตัวนี้ มันกินปลาน้อยคอยตัวนี้ปลาดุกตัวนี้
ได้แกะ อ้าวน้ำหนักที่ออก หกจุดเจ็ด
น้ำหนักที่ออกครับ หกจุดเจ็ดครับ ครับขึ้นมา ที่หนึ่งสำหรับครับครับสำหรับปลา อ่าตัวนี้ครับ อ่า อ่าส่วนทีมงานบินเดียวล่วงนะครับบินเดียวล่วงสี่จุดแปดล่วง
เออจะจับยังโอ้ปัดมือได้
เป็นตะยานมาอีกแล้ว
โอ้
เอาเอาสู้
ครับ มันลำบากใจจักหน่อยครับการตัดสินของ